ไหนใครเป็นแฟนคลับของพวกเขาเหล่านี้กันบ้าง ห้ามพลาดงานเทศกาลดนตรีนี้เลย Thai Music Festival by S T O P เพราะเราได้รวมศิลปินตัวท็อปเอาไว้ที่งานนี้แล้ว อย่างแจ๊สสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กก้องห้วยไร่ เบลล์ขนิษฐา นุกธนดล และสามหนุ่มจาก Matrix งานจะจัดขึ้นที่เกาะเต่าชีหึง เรียกได้ว่าเป็นงานเทศกาลดนตรีที่สนุกมันฮาแน่นอน จะเต็มถึง สอง วัน วันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ และภายในงานยังมีเครื่องดื่ม อาหาร ใครกลัวหิวไม่ต้องกังวล สายช็อปไม่น้อยหน้า ที่งานมีบูธและของที่ระลึกขายด้วย เปิดขายบัตรที่ช่องทางนี้เท่านั้น อยากไปเจอพวกเขาเหล่านี้ รีบจองบัตรได้เลย ใครชอบไปเทศกาลดนตรีต้องฟังทางนี้ ไม่อยากให้พลาดกับงานเทศกาลดนตรีใจกลางเกาะ ริมทะเลที่บรรยากาศอย่างว้าว กับงาน Thai Music Festival by S T O P งานนี้เป็นเทศกาลดนตรีที่ครบมาก ไม่ว่าจะเป็นฟังช็อปอาหารอร่อย line up ศิลปินชื่อดังที่มากันในงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กก้องห้วยไร่ เบลล์ขนิษฐา นุกธนดล และสามหนุ่มจาก Matrix งานนี้เราเนรมิตเกาะเต่าชีหึง ให้เป็นที่จัดงานเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดที่เคยจัดมา งานจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงสามทุ่มสิบห้า รับความสนุกเต็มอิ่มแบบจุกๆกัน สอง วัน จะมีบัตรให้เลือก สอง แบบ แบบ วี ไอ พี และแบบเลกูล่า แต่แต่แต่โซน วี ไอ พี มี สอง โซน วี ไอ พี โซนที่ หนึ่ง จะมีราคา สาม ล้านวอน นั่งได้ หก ท่าน ซื้อ สอง วัน ลดทันทีเหลือเพียง ห้า ล้านวอน วี ไอ พี โซนที่ สอง จะมีราคา หนึ่งล้านห้าแสนวอน นั่งได้ สาม ท่าน ซื้อ สอง วันลดทันทีเหลือ สองล้านห้าแสนวอน โซน วี ไอ พี มี host เกาหลีและการ์ดประจำทุกโต๊ะ และลีโกล่าเฉพาะจองออนไลน์ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน วอนต่อท่าน ซื้อ สอง วันเหลือเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น วอน หากซื้อหน้างานราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน วอน และไม่หมดเท่านี้ ในงานทั้ง สอง วันยังทุ่มทุนแจกของสมนาคุณ อย่าง iPhone สิบหก Pro Max สองร้อยห้าสิบหก กิกถึง สี่ รางวัล ส่วนใครไม่ได้ iPhone ไม่ต้องเสียใจ เพราะยังมีทองคำแท่งหนึ่งตุน แจกกันไปเลยอีก ยี่สิบ รางวัล รวมมูลค่าทั้งหมดมากกว่า สี่สิบ ล้านวอนเลยทีเดียว ใครกังวลว่าจัดงานที่เกาะจะมีของกินไหม บอกเลยว่าภายในงานขนบูธเครื่องดื่ม อาหารมาแบบจัดเต็ม เลือกซื้อเลือกทานกันได้ และยังมีของที่ระลึกให้เลือกช็อปติดไม้ติดมือกลับไปด้วย อาทิเสื้อแก้วน้ำซองกันน้ำเป็นต้น มีเพื่อนรีบชวนเพื่อนก่อนบัตรหมด จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ LINE แอท แปดเจ็ดหนึ่ง cdcny เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางไกลครับ เอฟ ซี เกาหลีครับผมเร็วๆนี้ครับ พบกับนุกธนดลเต็มโชว์เต็มวงแน่นอนที่ประเทศเกาหลีครับผมโหดีใจมากๆที่ได้รู้ว่าตัวนุกเองรวมถึงตัววงนุกรวมทั้งวงเลยที่ได้ไปทำการแสดงที่เกาหลีนะครับนี่นี่คือครั้งแรกของนุกที่ได้ไปเป็นนักร้องเต็มตัวในประเทศเกาหลีนะครับผมก็ เต็มใจเป็นเกียรติทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัทแอดท็อปด้วยนะครับผมนะครับที่เรื่องเอ่อเขาเรียกว่าเรื่องวีซ่าอ่าเคลียร์เรื่องวีซ่าให้กับให้กับนุกแล้วก็รวมถึงวงนุกด้วยทั้งวงเลยนะครับ ผมก็ ดูแลเป็นอย่างดีมากๆเลยนะฮะโปรโมทให้ด้วยมีพี่แจ๊ด พี่ก้อง แล้วก็นุกนะครับ ทั้ง สาม วงก็คือเต็มวงทุกๆเอ่อทุกๆวงเลยนะครับสามวงเจอกันกับพวกเราได้เลยครับ เจอกันครับผม
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Matrix ครับ ผมแท็กคิวครับ
ผมแมน เอ็ม โฟร์ ครับ
ผม เอ พี ครับ
ครับพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่จะได้ไปมอบความสุขความสนุกนะครับ ที่ประเทศเกาหลีเมืองชีฮึงนั่นเองนะครับ การโชว์ของพวกเราในครั้งนี้นะครับ มีความหมายต่อพวกเรามากๆนะครับ พวกเราก็เตรียมตัวเป็นอย่างดี และก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
และการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมพวกเราก็ได้รับวีซ่าการแสดงอย่างเป็นทางการนะครับผมโดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัท แอส Top นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้พวกเราอดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้พบกับแฟนๆชาวไทยในเกาหลี และก็แฟนๆชาวเกาหลีทุกคนครับรับรองว่าพวกเราเนี่ยจะมอบความสุขความสนุกสนานให้กับทุกคนอย่างแน่นอนครับ
ครับแล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมไม่ใช่คอนเสิร์ตธรรมดานะครับ เพราะว่าเราจัดขึ้นเพื่อขอบคุณแฟนคลับชาวไทยในประเทศเกาหลีที่ชื่นชอบเสียงดนตรีของพวกเรานะครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมาร่วมสร้างความสุขในช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็รวมถึงว่าเรายังหวังว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทำให้ประเทศไทยกับประเทศเกาหลีมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้มากยิ่งขึ้นครับ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกด้วยกันนะครับ มา enjoy ด้วยกันนะครับ และได้พบกับพวกเราเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ผมกับพวกเรา Matrix ครับ
เจอกันทุกคน See you.
สวัสดีค่ะ เบลถาคณิตค่ะ
สวัสดีครับก้องห้วยไร่ครับนะครับ
เราจะได้เดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้ที่เมือง
ซีฮึงครับนะครับจังใดกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อนะครับที่อยู่เกาหลีใต้นะครับอยากมามวนมายินกับก้องห้วยไร่นะครับพวกเราทำวีซ่านะครับที่สมบูรณ์แบบเป็นทางการเป็นวีซ่าทำงานนะครับโดยบริษัท
ใช่ ใช่ แบบเป็นทางการ แอสท็อปค่ะต้องขอบคุณมาก
ครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้เลยครับและที่สำคัญ
ๆเลย ครับ
ทุกคนมาหมดยกเว้น พ่อบอมาดอก พ่อบอมา แต่ลูกผมมาแล้ว บอเป็นยังเดี๋ยวผมยังไปเอาลูกผมจังหน่อยแต่ว่าผมสิบอกว่า พอบอมามากันหลายๆครับพี่น้องครับฟ้าวซื้อตั๋วมามวนน้ำกันกับก้องห้วยไร่นอกจากนั้นเขายังมีศิลปิน
แมน เยอะเลยใช่
น้องนุกธนดล
แล้ว
พี่แจ๊ด
พี่แจ๊ดก็มา
ครับแมนป้าป้านั่งอยู่ตรงนี้แหละลูก
แต่ว่า พี่แจ๊ดก็มา
แมนแม่ก็อยู่นี่ครับผม
มาม่าก็มา
ครับผมเขาควรไปเอาลูกบอ
แต่แต่พ่อไม่ไปวันนั้นอ่ะ พ่อไม่ไป
พอบอมาพอบอมา
พอวามาเพราะว่าเคลียร์เรียบร้อย
เคลียร์เรียบร้อยครับจัดงานเรียบร้อยครับผม
ทาง สะดวก อืม
มาพ่อกล้องหวยหลายๆครับขออนุญาตไปอุ้มลูกซุ้มเจ้าเฝ้าไปซื้อบัตรค่อยสิไปเอาลูกอุ้มค่อยไปเอาลูก
พ่อกันแน่นอน มวนแน่นอน หัวแน่นอน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเพื่อนไปเรียนตลกให้เบิ่งค่ะ
เป็นนักร้อง
ตลก
ครับ
ตลก